สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมมาอยู่ที่สวนผัก ที่อยู่ใกล้เมืองขอนแก่นนะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนม่วง ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่นปลูกผัก ชีวิตในเมืองนี่หายากครับสวนผักแบบนี้ครับ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะแบบ พอเพียงเลยครับ อยู่แบบสบายๆนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตอยู่ ใกล้ๆสังคมเมืองเลยครับนี่แต่ว่า ชีวิตแบบเรียบง่ายมากครับนี่ แบบนี้ครับผักก็หลายๆทั้งพุ่นครับ เดี๋ยวจังไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นครับ
บ้านบริโภคด้วย
อ่ามาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นครับ คือยายเสถียรครับ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ปลูกหยังแน่เนาะแถวนี้เนาะ
ปลูกบักอันนี้บักอันนี้บักอื้อค่ะ
อ๋อ
เออ
อือหรือปลูกแตง
บักอื้อค่ะอันนี้บักอื้ออันนี้บักแตงปนกันซับกัน
ตี อืมปนกันอ๋อ
อันนี้บักบักแตงกิ่งนี่กำลังลงปุ่ม
อืม
หน่วยมันก็มีหน่วยไหม
กำลังออกดอกเนาะ
ดูมึงหน่วยมันเดิน
อันนี้
เห็นโอ้ยนึงเนี่ย
อันนี้ปลูกโดนปะไดครับเด็ดออกดอกเนี่ยจักมือเลย
ประมาณโอ้หลายแล้วเด้ค่ะเดือนกว่าแล้วเด้ค่ะนี่
จักเดือนแล้วเนี่ย เดือนกว่าแล้วเนาะ
เดือนกว่าแล้วเด้นี่
จักเดือนไม่จักสิไง โอ้มี
มันมันบ่ค่อยอันมันบ่ค่อยอันนี้ไหม
ครับ
มันเป็นดินอะไรบนนี้เด้หน่วยมัน
อืม
ก็รอแค่แลนิดหน่อย
น้อยๆ แตง
ถ้าผีค่อยมา
แตงจริงแตงไทยนี่บ่
แตงไทยแตงจริงแตงไทย
อืม ครับมีแตงมีข้าวโพด
เป็นมะละกอ ข้าวโพด
โพดข้าวเหนียวบ่ครับ
นี่ว่าฟักทองข้าวโพด ข้าวโพดอัน ข้าวโพดอันอหย่างวะข้าวโพดหวานเนี่ย
โอ้นี่เด็แตงแตงจริงเนี่ยเป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยแล้วอ่า
มันไว้ซะมีละนี่
อ๋อ งามงามงาม
อันนี้แตงดินแตงจริง
อืม
แตงจริงแตงไทยนะแตงจริงแตงไทยเฮานี่ไหม
แตงจริงแตงไทยเฮาเนี่ย
เออ
ปลูกหลายอย่าง
บางเทื่อก็เห็นอัน
นี่ก็เป็นหมากแล้วเนี่ย
เออ
นี่เป็นแล้วครับ
เอามันคือไปนั่นเนี่ยเมื่อหัวหมู่บ้านคือบ่เห็นมัน
นี่ นี่เด้ใหญ่เติบเลย
อืม
ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้ว
ใกล้สิได้กินแล้วเด้เนาะ
ใกล้แล้วครับ อีกเดือนหนึงก็สิบ่สุกแล้วบ่เนี่ย
ไม่ได้กินบ่ละเดือน
<laughs>
เอามันก็มีมีสุดมีสุอัน
แตง ครับ
มีทุกเครือตัวนี้เนาะหน่วยมันเนาะมีทุกเครืออยู่ไหม
อ๋อ อยู่นี่ใส่น้ำหยังก็ยาย
น้ำน้ำมันน้ำน้ำมัน
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลค่ะจอบาดาลแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์
อ๋อเจ้าบาดาลใส่โซลาร์เซลล์เนาะโอ้
โซลาร์เซลล์
ครับ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงแบบมีความสุขอยู่ใกล้ๆเมืองนี่ละ
อยู่ไกลเมืองนี่แล้วอยู่แถวนี้โอ้เป็นหน่วยคือไงเหรอ
หายากแล้วสังคมเมืองครับ
อ่ะใหญ่อยู่
อืม ครับ
เออไหม ถ้าบนมันเป็นดอกนะงาม
ครับ
อืม สุกคมโอ้ยนี่ก็หน่วยใหญ่แล้ว
แตง
ใหญ่ไปนี่
อืม แตงจริงครับ
แต่งจริงแต่งจริงค่ะ
เอาเอา ทั้งพุ่นได้ปลูกยังมันยายพาไปเมืองทั้งพุ่นบ้านนี่ไป
ทั่ว ทั่ว
ทัว ทางนี้เด้อสนะนี่เด้
อันนี้อัน
นี่นี่นี่อันนี้
มีแต่บักอือค่ะ
นี่นี่กำลังขึ้นข้างนะไหม
บักทั่วค่ะ
ถั่วอ๋อไปเบิ่งเท่านี้ก่อนก็ได้
บักทั่วบักทั่วของตาดาวย่ายล่ะ
อือฮึ ถั่วฝักยาวเนี่ยบอกเขาเรียกถั่วหยัง
ทั่วอันนี้ถั่วพุ่มกับฝักยาวค่ะ
อืม โอ้คืองาม
ของยายนะ
ครับ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มถั่วฝักยาว
มันไปฉีดน้ำมันจะปลูกยังอย่างน้อยบัดนี้
อืม
อันนี้ถั่วพุ่มด้วยค่ะถั่วพุ่มมัน
อ๋อถั่วพุ่ม
หน่วยใหญ่ๆไม่ที่ตำแซ่บๆไหมน่ะ
อืมอืมครับครับครับถั่วพุ่ม
น่ะ งามเด้พุ่น
อืมอันนั้นฝักยาวเตียนนะ
อันนี้ก็พุ่ม
เอาพุ่ม
อันพุ่นยาวมันมันขึงข้างนี่คือฝักืยาว
อ มเอาพุ่มถั่วฝักยาว นี่เป็นถั่วพุ่มถั่วฝักยาว
โอ้มันแตกออกมา
ครับ
ออกมาตัวพุ่ม แล้วก็ที่เป็นหน่วยแล้วตอนนี้
มืด มืดแต่น่ากิน
หดน้ำไหมหดคักหดแน่แต่มือ
ออกมาพี่ได้
เฮ้ย อยากกับย่ายหดน้ำ
อันนี้แตงโมตินี่
อันนี้แตงโม
โอ้มีแตงโมพร้อม
แตงโมบักฮวง
โอ้
บักฮวงบักแตงโม
บักอื้อ
ผักสลัดบักอื้อ
บักแตง
ว่ามีทุนแนวรด
ครับ
ผัก
โอ้งามงามสวนผักเพิ่น
ผัก ต้นหอมหอมแดง
อันนี้เอียงน้อนี่ครับ
สลัดค่ะ
ผักสลัดอ๋อ
ผักสลัดมันแก่แล้ว
ออกดอกแล้วตอนนี้
หอกออกแล้ว
พี่ข้างพี่ผักสลัดเพิ่น
โพด
ข้าวโพด
สลัดนี่
โพด โพดข้าวเหนียวผักสลัด
อีตูบักพริก
อืม
กำลังเสียไปแปะ
ผักสวนครัวมีทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่างค่ะบักนาวมีคาไม่พูดสุแนวไหม
ครับครับ ครับครับ
มันจะหอม
ไป
หอมแดง
เดี๋ยวไปเบิ่งฟังพุ่นบัดนี้
ทุกอย่างอันนี้กระเทียม โอ้ยตูย่ายหลายจนแม่แม่แปะแท้เนี่ย สะระแหน่อุ้ยสะระแหน่
ฟังพุ่นก็ให้หลาย
นี่คืออะไร
อืม
อันนี้นี่ นี่นี่คะน้าน้ำ
โอ้บ่อปลาก็มีบัดนี้
มีบ่อปลาพร้อม
อันนี้เลี้ยงปลายังครับเนี่ย
เลี้ยงปลาปลาปลาตะเพียนค่ะปลาตะเพียน้
โอ ใหญ่ปานใดล่ะครับเนี่ยใหญ่ละบ่หรือเฮาก็ปล่อย
ประมาณสามสามนิ้วมือนี่แหละ
อืม
ปิ้งได้เลยนี่แหละ
บ่อปลาใส่
พ่อปิ้งอยู่
ผ้าพลาสติกรอง
น้ำมันเขาก็
ครับ
เอา
อันนี้เป็นน้ำจากบาดาลเนาะใส่โซลาร์เซลล์ปั๊มขึ้นมาเนี่ย
บาดาล ที่เราเรียกปั๊มหัวมาลงนะคะ
ปั๊มขึ้นมาเนี่ย
ที่สารกับปล่อยปลา
ปล่อยลงมาโอ้ขอท่าขอท่า
ปลากับปล่อยปลา
มาเบิ่งสวนผักทั้งพี่บัดนี้
อันนี้หมากไอ้ หมากน้ำหมากแตงโม
อืม
แตงโม
แตงโม น้ำ
ที่หอม
ผักชีหอม คะน้ามีเบิดตัวนี่
เบิดค่ะ
โอ้โห
ถ้าไปก่อนนะ
ผักครับ
ไปทั้งผีก่อนยังห้องว่าห้างเขาขึ้นครับ
ครับ อันนี้ก็สิมีหอม
กันหน้า นี่หอมนี่จะไก่กระเทียม
คะน้า ครับ
พูด เฮ็ดเฮ็ดพอได้กิน
อืม
ก็บ่ขายได้หลายๆก็บ่ขายได้มีแต่ผู้ใดมาก็
มีแต่กินกับแจกบ่
ปันกันมั่งสิล่ะ
<laughs> ปันกันกิน
ปันกันกินสิล่ะค่ะ
อืม
นี่ก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันเฮ็ดแนวมัน
เอาไว้แนวหน่อยเนาะ ผักกาดกาดดอก
ผักกาดผักผักกาดหินไหมค่ะ
หินบ่นี่
หินเนี่ยนี่
อ๋ออ๋อหินอ๋อใบใบสอยผักกาด
หินผักกาดผักกาดหินไหม
กินกับลาบแซ่บตัวนี่ผักกาดหินแม่นแม่นครับ
กับลาบไหม
โพด
มีฟักทอง
ผักทองยื้อ
มีฟักทองก็จะเป็นบักแตงแบบนี้
ครับ
อันนี้กะหล่ำกะหล่ำหัวเลยเนี่ย
อืม
เขาจะเอาปุ๋ยใส่เขาจะเข้าใส่เขา
จักหน่อยผมจังสิห่อโอ้ทั่วทั้งผีไก่แล้วตัวนี้
ตัว
ขึ้นข้างแล้ว
แตง
แตง
เด้อบักแตงเพื่อ
แตงยังครับอันนี้
แตงแตงกวาเนาะค่ะ
แตงกวา
แตงกวาแตง
อืมแตงน้อยๆนะ
แตงขี้นกไหม
อืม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 
นี่เลยหน่วยเป็นไงมั้งค่ะ
อืม
อืม
อืมอ๋ออันแตงนี่บ่ต้องใส่ข้างติ
บ่ค่ะ
อ๋อ
ปล่อยเลยไหม
ปล่อยเลยเนาะ
อันเฮ็ดข้างมันก็ขึ้นอยู่แต่ว่าหังบ่เฮ็ด
อืมอืม
มันหาใหม่ยาก
เป็นหมากคือกันนี่บ่
เป็นมาคือกัน
อืม
อืมไปแก้อะไรจัง
เออนี่
คันถ้าแก้อะไรเขาจังปิดมันถัด
อืม
ผัดบ่แซ่บเลยค่ะต้องปิดไว้ตรงนี้
แม่นบ่ ได้ฉีดยาอยู่บ่ยาย
บ่กินเลย
โอ้กินได้เล่นบ่เนี่ย
กินเลยเลย
โอ
บ่ได้ฉีด้ยาเด้บ่ฉีดยาเด้นี่
นี่ครับแตง
ใส่แต่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอก
แตงสดๆเลย <laughs> อยู่สวนยาย
เด็กสดๆกินเลยกินเลย
อืมอืมกรอบดีว่ะ
เก็บกินเลยแซ่บ
กรอบครับ
ตำก็แซ่บเด้ตำก็หวานดี
อืม ปลูกไว้ได้กินครับยาบ่ได้ฉีด
ถั่ว ไว้กิน
แบบเบนซี่เลยแบบนี้
บ่ได้ฉีดยาอันนี้ก็ข้าวโพดพวกกำลังลง
ถั่ว ครับ
ทางนี้ไปทางพี่
นะยังเผ็ดอย่างข้างนอกก็ได้ยัง
เดี๋ยวหนองอ่ะ
แต่เพิ่นกำลังออกหลายตัวนี้
เดี๋ยวมันออก
อืมเต็มเลย
มันกินในซ้ำนี้ก็แซ่บ
พุ่นพุ่นนั่นแก่แล้วนะนั่นน่ะ
ยายบ่เห็นหงเนาะบอกอันยาย
อ่ะ
บ่มีคนมาเก็บยายก็บ่เห็นหงเลย
อืมไงล่ะ
อันนั้นแก้วมาเก็บกันน่ะไก่เอา
ครับ
เก็บมันนั่นแก่เราเดี๋ยวนั้นเจ้าเราเดี๋ยวนั้น
อืม ครับ
มันเหลืองแล้วมันมันแก่เลยมันบังแล้วก็บ่เห็น
อืมปลูกซื่อๆตัวสั่นบ่เก็บนี่
ผู้ใดผู้ใดมากก็ให้อันให้เก็บเอาไหมเอาใส่กระเป๋าเนี่ยไปกิน
<laughs> ครับ ผลผลิตจากสวนยายครับเนี่ย
นั่น
แตง
มันสิว่าอยู่
อืมอ่อนเนาะ
ปลูกทั้งทีแล้วเขาก็มาอันไถลูกเคยก็มาไถให้ลูกสาวก็มาไถให้แล้วก็มามาปลูกเอานี่น้อยนี่เก็บเอา
อืม ครับ เข้าท่าเข้าท่า
แต่ยามหดอัน เดี๋ยวบ่เห็น
อืม
มันเปียกน้ำมันแตงโมเลย
ครับ
ปลูกเล่นๆนี่คืองามบักแตงโมไหม
แตงโม สิได้กินยอดนี้ได้ยายนี่
สิได้กินอยู่เด้เนาะ
ได้ได้ครับได้เพราะว่านี่ยังได้กิน
มันงามมีไหมมันก็ยังออกเด้น่ะ
กำลังออกหมากออกดอก
บักแตงโมปลูกเพิ่นปลูกส่วนมากเพิ่นสิบ่ได้หดน้ำเลยเนาะ
ครับ
ไม่ได้หดน้ำได้ใส่ฝุ่นแหม
โอ้ยแห้งแตกคักแล้วมัน
เออยันว่ามันสิได้กินอยู่เด้เลยว่า
กินกินกิน
มันไม่หน่วยเหรอเด้ล่ะออกหน่วย
ออกกำลังออกดอกนี่ไง
น้อยๆ มันออกดอกเลยที่เดียวก็จะเห็นหน่วยมันอยู่นี่
ครับ อืม
นี่หน่วยมัน เจ้าก็เดี๋ยวไปเห็นหน่วยมันออก
กำลังออกดอกครับ กำลังออกดอก
บักทั่ว
อืม
แตกออกกำลังเป็นหน่วยน้อยบักทั่วกำลังสิใส่ไล่
ครับ
นี่นี่มันมันจะเป็นหน่วยด้วยนี่
อืม อันนี้จะได้จักเดือนครับถั่วซ้ำนี่
ตัวตัวซุมนี่บ่ค่ะ
ประมาณปลูกได้
มันเดือนกว่าๆนี่แหละ
นี่ก็กลัวอ๋อ
แม่น
เดี๋ยวก็กลัวก็ออกดอกแล้วเนาะ นี่
นี่มันใส่นี่เดี๋ยวมันใส่ไล่แบบนี้มันเดี๋ยวมันก็สิเป็นแล้วนี่
สิได้กินแล้วตัวนี้ ครับ อืมแกสิได้กินแล้วเนี่ย
ออกหน่วยหลายแล้วก็มีหลายน้อยๆงงเงี้ย
ครับ
ข้างในน่ะ
ใส่ปุ๋ยยังครับนี่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอืม
ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเอ็น ปุ๋ยเอ็น อันยูเรียไหม
อืมปุ๋ยยูเรีย
จ้ะปุ๋ยยูเรียใส่
ครับ
กับปุ๋ยคอกแค่นั้นล่ะ
อืม
บักน้ำมันยังแต่พอได้ใส่อหย่างมันก็งามแท้
โอเค มักน้ำ
บักน้ำไหมนี่บักน้ำ
จะเอา
บักน้ำบ้านเฮารุ่นเก่าๆตะกี้ไหม
ต้องได้เฮ็ดข้างบ่นี่ครับมักน้ำ
บ่ค่ะเฮ็ดก็ได้นี่บ่เฮ็ดเลยสิปล่อยเห็นไปจังซี่เลย
บ่เฮ็ดก็ออกก็มีออกมาคือกันแม่นบ่อ๋อนึกว่าต้องมีข้าง
ได้ได้ได้ค่ะได้ มีข้างก็ได้มีข้างก็ดีมันสิได้เหลียวเห็น
อืม อืมอืมอืมแต่คันบ่มีข้างก็ออกหมากอยู่คือเก่า
ออกคือเก่าค่ะ
อืมมักน้ำ
ปล่อยไปนี่แล้วเนาะหน้าเฮากว้างๆก็ให้ไปน้ำให้หน้าสิล่ะบ่เฮ็ดแล้ว
<laughs> ปล่อยไปโลดเนาะ
ฝนตกมาบัดเฮาเห็นน้ำก็สิตายพอดีตัว
ครับครับอืม
บักเขืออันเพิ่นว่ามันพัน
โอ้ยงามเกลือเพิ่นก็ได้
พันน้ำหยดว่าซั่นเด้มัน
โอ้งามงาม
จะใบ
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ สะออนพูน
หวานหวานเด้ค่ะ
อืม
ซุปผักหวาน
แม่นครับคันเราปลูกแบบเนี่ยอินทรีย์แบบบ่ได้ใส่หยังนี่มันก็สิ
แม่น บ่ได้ใส่หยังเลยนี่
กินก็ปลอดภัย
คันผู้ใดมาก็ย่างเซ็ตเซ็ตเซ็ตจัดกัดกินเลย
ครับ
มันบ่ได้ใส่หยังเนาะ
เราปลูกกินเองมันก็ปลอดภัยครับอืม
แล้วแตงนี่มักเป็นลูกนี่แตงนี่มันเป็นลูกแตงอิหยังนี่แตงสีอัน คือนี่โกนี่ไหมแต่ว่าหวานได้ตำแซ่บแต่มันมักเป็นลูกเว้ย
อืม ครับ อืม
บ่คือบักแตงอันนั้น
โอ้ตะเฟืองเพิ่นก็เข้างามเดะนี่เบิ่งทรงเนาะ
งามเขาเพิ่นพี่แล้ว
อืมอืม
ยางมันแท้กับเพียงข้อเนี่ย
ครับ
เขางาม
พืชผักสวนครัวก็เต็มเลยบัดนี้ผักอีตู่
พอได้พอได้กินบ่ต้องซื้อหยังมาหน้าเลย
ครับ
เอาแต่กับเขามากับหนึ่งเขามาเท่านั้น
งาม อืม
มีผักมีหยังเอาอยู่เบิดตะไคร้หอมมีหยังอยู่เบิด
ครับ ครับ
มีทุกอย่างมันอยู่ <laughs> ก็มาเป็นเฮียนหน่อยจังเลย
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
นี่บักฮุ่งจั่งใดก็สิได้กินตั่วนี่นี่
บางคนมันออกดอกแล้วได้ล่ะมันมันออกดอกเลยเห็นไหมออกดอกเลยนี่
<laughs> เนี่ย ฮุ อืมเออแม่นๆๆออกแล้วออกแล้วครับอืมเอาฮุ่งเตี้ยบ่ครับหรือจั่งใดคือต้นน้อยๆคือออกดอก
เป็นแตงออกแล้วออกเลย เขาก็ว่าบักฮุ่งอัน ดำเนินเด้
ดำเนินติ
เขามันก็เป็นบักฮุ่งเตี้ยบัดนี้
<laughs> ดีแล้วล่ะจั่งบ่ได้ยาก
อันนี้เด้รวดนี่ต่ำ
ครับ บ่เป็นหยังครับ
นี่บักอันเกลือพ่วง มันก็งามแต่เนี่ย
อืม เอองาม
บ่มีน้ำไหม
ๆนี่เขือเทศก็ออกหมากแล้วนี่
ออกแล้วได้กินเลยตัวนี้
นี่ๆเต็มเลยนี่อู้ดกขนาด
ดูค่ะเบิ่งเลย
ลูกมะเขือเทศ
อันนี้มันออกเหลืองๆแล้วนะ
ครับ
นี่สุกแล้วด้วยนะ
นี่สุก อ่า ใส่ตำบักหุ่งแซ่บ
อืม
แต่สะออน
อันนี้ก็
ครับ
เอ้าที่ได้สุกแล้วตัวเห็น
หึ
มันสุกแล้วตัว
สุกแล้ว
อืม
อืม อืม
สุกแล้ว นี่ขึ้นช่ายแล้วมาแปะใส่
ครับ
แปะเราก็บ่กินมันนี่แปะงามแปะเฮ็ด
<laughs> มาเบิ่งอันบ่อปลาเพิ่นบัดนี้ครับ อยู่ข้างสวนนี่ละ
ตัวน้อยนั่นใหญ่ ยังไม่ใหญ่เต็มที่เลยเนาะ
อืม
นี่ปล่อยพรุ่งนี้ต่ออีก
บ่อปลา
อืม
ปล่อยปลาตะเพียนเนาะ
ครับ
นี่ตกปลาได้แล้วสองตัว อืม
เราไปปล่อยพรุ่งนี้ต่อ อ่าไม่เต็มดีหรอกครับช่วงประมาณช่วงนี้
อืมอืมอืม
แรงก็จะประมาณเท่านี้แหละครับ
อืม
ถ้าแรง
แต่ก็ไม่แห้งเนาะ
ไม่แห้งครับ
ทั้งปีเลย
ครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ
อืม อ๋อ ปลาตะเพียน
ครับ
เหยื่อแมงสะดิ้ง
โอ้สลิงครับ
เออไปครัวกินแซ่บ
<laughs> ก็กิน <laughs> ของแพง
อยู่ของแพงตัวครับ ประมาณนั้น
โลใดแมงสะดิ้งนี่มันสองร้อยคนวะ
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้ ตกปลาบ่ได้ก็ได้กินขัวแมงสะดิ้งอ่ะ
ครับกระเป๋าเลยกินหัวแมงสะดิ้งนี่แหละ
อืม
อืมใจเย็นเลยนะ
อืม อ่านั่นน่ะมัน ตอดแล้ว ตอดแล้ว
ปลาลูกปลาอะไร
แม่นบ่นั่น
ครับผม
นั่นแหละ
ฉลาด
เออปลาน้อยๆก็หลาย
แม่นส่วนหลายมันปลาน้อยกินนะครับ
ออกมันออกลูก ออกแม่แพ้ลูกอะไร
ครับ ปลาน้อยกิน หาเนี่ย
ครับ
ใส่เบ็ดเนี่ยที่มัน
เอ้ยตัวน้อย
ครับ
อันนี้
ๆตะเพียนด้วยกันเหมือนกันเลย
เพี้ยนครับ
เพี้ยนหน่อย
<laughs> แต่
เดี๋ยวตัวหน่อย
ที่แรกนึกว่าปลาขาว
ตะเพียนนี่ ตะเพียนตะเพียนสีเยอะครับ
อืม อืม รุ่นลูกมันแล้วเนี่ย
ครับ
อืม มันตอดดีเยอะแต่มันตัวหน่อยมาตอด
ครับ
อ่ะตอดอีกแล้ว นะมาเบิ่งย่ายให้อาหารปลาบัดนี้ อันนี้ปล่อยปลายังครับนี่ส่วนมาก
อันนี้ว่าปลาซิดมาที่สานี่ล่ะ
อ๋อปลาตะเพียนบ่ครับ
จ้า
อืม
ปลาตะเพียน
ปล่อยปลาตะเพียนเอาตัวนั้นเป็นอย่างน้อนะตายบ่
ตายแล้ว
สองตัว
ตายหลายตัวจนสองตัว
อืม อ๋อยายมาจากสาอาพุ่น
เอามาอ่านว่าเนี่ยมันปีนท้องมันจะคิดว่า
อืม มาปล่อยหลายปานใดล่ะครับจักโตนี่หลายอยู่บ่
ที่อยู่สานี่ละมาเป็นร้อยร้อยพุ่นละ
จัก โอ้ได้เป็นร้อยพุ่นบ่
อ้าว ปลาคอกินมันไหนพวกปลาคอก็มีเลยื
อ ม ครับ
ที่อยู่นี่นี่
อืมอืมอืม มันอักอยู่ใน
ไปซีดหัวนี่ก็ได้ สามสิบกว่าตัวอยู่เด้
ครับ
ซีดไหม
โอ้ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวเออโคตร
เนี่ยกำลัง
ทำรายการ
ขึ้นแล้ว ปาดปลาตะเพียนมาเนี่ย
มีแต่ปลาตะเพียนกับปลาเข็งกับมีปลา นิ่นก็มีปลาคอก็มี
อืมอืม อืม
อาเฮ็ดก็นกกระเขียนที่กระดาษ
มันอยู่ในอย่างมันว่านี่ออกมา
แม่นแม่น ครับอืม
จ้าสวัสดีค่ะ
ปลาตะเพียนแล้วหลายเด้
คือไม่แท้แล้วมันห่อนบ่แล้ว
มัน ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ปลาตะเพียน อืม อันนี้ขึ้นอยู่น่ะพูด โอ้ หลายหลายหลาย
ที่อายุสานี่แหละมาปล่อย
อือฮึ ย้ายจากสาหนึ่งมาสาหนึ่ง
นี่นี่บักแตงสารบักแตงหาเรานี่
บ่มีเบียกเลยไปนั่งสิเออหมู่บ้านนี่ก็ได้หลายเพิ่นถึงย่างกิน
สารบักแตงล่าบักแตงสารที่พักกำ
ตัวใหญ่ติยาย กับเพื่อนไงทำทำทำ
อ๋อนี่น้ำจากโซลาร์เซลล์
ปล่อยกระหัวจังสิล่ะโซลาร์เซลล์ได้เนี่ย
อืมหดต้นไม้
อัน
เว้าต่อให้เขานี่ล่ะ เออลูกเขยนั่นลูกเขยเขาแห้งว่าให้ลูกเว้าว่าให้
อันใส่ใส่โซลาร์เซลล์อันแผงโซลาร์เซลล์อัน
ครับ
ลูกเขยเฮ็ดลูกเขยเฮ็ดให้
หัวจังลูกเคยเฮ็ดให้ได้เนี่ย
<laughs>
อันนี้ลูกเคยเฮ็ดให้ ย่านแม่เฒ่าเมื่อยหดน้ำอันหิวบ่จังลูกแม่เฒ่าหิว ก็มาเฮ็ดให้แม่เฒ่า
บ่เคยคำเคยคุ้นเนาะ
แม่นโอ้ยลูกเคยสุดยอดยังมา
<laughs>
ลูกเขยสิได้
เนี่ยงานเขาอ่ะ
ใจ
งานงานเขา
มีแต่เขาละเฮ็ดให้น่ะ
แล้วว่า
แต่เห็นแม่นี่นะก็มาเฮ็ด มาลักเฮ็ดให้บ่ปากก็บ่ได้มาเฮ็ดโลด
อืม
ตอนแรกพากันเอาใส่ถังหิวหิวหด
นี่ โอ้ผักแพรวตัวนี้
ผักแห้วอ่ะ
งามงาม
มีรุ่นมากเขาเอานี่มาว่างลงแล้วเขาเอาสายยางมาใส่ก็ขีดเสยบ่บอกได้ว่าอันนั้นนี่มันก็หดกันมาสิล่ะ
อืม อ๋ออันนี้ใส่ไฟจากโซลาร์เซลล์เนาะปั๊มขึ้น
แม่นค่ะใส่ไฟปั๊มนี่ก็ใส่ไฟน้ำนี่ก็ใส่โซลาร์เซลล์เบิด
ปั๊มขึ้น ครับ
ถ้ามีแดดมันก็
อืม
แห้งถ้ามันไม่แดดก็ซ้ำนี่แหละค่ะใส่ลูกมาซ้ำนี่
อืม พอดีมื้อนี้มันได้ครึ้มจักหน่อย
มันครึ้ม
มันก็เลย
คันมันบ่ครึ้มนี่อุ้ยออกแห้งอันนี้ก็ออกแห้งคันบ่ครึ้ม
ครับ
เพราะมันใส่พลังแสงอาทิตย์เด้อค่ะ
เอาไปซื้อโกผู้บอส เอาเป็นไรที่ยังนี่ผู้น่ะ
ไปเพิ่นสิไปเก็บบักแตงพุ่นน่ะ
ไปเลยเก็บบักแตงพุ่นน่ะ
<laughs>
ไปไปเก็บบักแตงเอ้ยนั่นล่ะเก็บบ่โลดค่ะเก็บบ่เลยนั่นล่ะแซ่บแตงนี่แซ่บ
เก็บไปหลายๆเนี่ย
แตงให้เราบ่
เอา
ทั้งผุนมันเหลืองทั้งผุนทั้งผุนมันเหลือง
นึกว่าสิสาธิตกระบวย
สาธิตกระบวยก็ดีพระที่กระบวย
สาธิต ยายเราบอกไปขายแล้วมาแล้วเสียดาย
เหรียญนี่ซื่อน่ะ
อืม เอามาเก็บผักแม่ทั้งผุน
ไปพักเด้อ
<laughs>
เอ
<laughs>
อ
โอ้ยได้บัก
ได้ลายบ่บักแตง
โน่น
ได้บักแตง
หลาย เบิ่ง
บ่เด็ดแล้ว
เออ
กินอิ่มแล้วก็นอนพักบักแตง
โอ้ป้าพลาเอา
ก็บ่ล้างก็กินได้เลยนี่
กับพี่บักเคียเคียออก
บักแตงขึ้นมาใหญ่แถ
บักแตงหลายๆพุ่นน่ะ
ป้
มือนี่
แกงไรอยู่
ายายอ่ะ
มันแก่แล้วไปเก็บบ่ทันนี่
มันแก่
เอา
ต่ำจีแซ่บเลยเนาะ
อืม
มือนั่นเฮามายังน้อย
อุ้ยตำแซ่บ
อืม
กรอบๆเอ้ยไป
ย่ำย่ำมื้อเที่ยงอันยายกับตามาแล้วสิตำใส่ถาดแล้วก็เทลงก็
กินอีกกัน
พี่สิไป
สดกิน
จะอันอันเก็บหน่วยใหญ่ๆไปตามแม่เจ้า
นี่เออมันเหลือง
อืม
เอานะ
ปาไปเก็บบักพุ่นน้ำพุ่นแห้งเหลืองเหลืองเสียดายมันน่ะ
ไปตำ
ปนปล่อยมันเหลืองเหลือง
เอาไปตำมา
แมน
นี่ผักหอมแม่ไก่มันว่ามัน
งามเนาะ
ฮดอย่างเดียวแต่ยายนี่
สิบ่ปลูกกันนี่ งามแม่
อืม
ขนาดตัวนี้ก็เหลือง
เออ เอาเฉพาะลูกเหลืองๆละ
เดี๋ยวของเราเบ้ย
บออย่าไปเอาบดมัน ทั้งพี่มันเหลืองอะ แตงพี่ มามามาเก็บ เก็บแตงเก็บแตงมาเนี่ย ป้าพลาจะมาเก็บหมักแตง เปิดเปิดเบิ้งเนี่ยแถวนี้ มันเหลืองหลายลูกเอาแต่หน่วยเหลืองๆนี่ไงน่ะ
เอาแต่ด้วยเหลือง
เก็บเก็บเก็บ
อืม
ๆเอาด้วยเหลืองๆ
เก็บเอาโลดบักแตงแตงยายจะเดียนเก็บเอาเลย
ยายปลูกซื่อๆบ่เก็บบ่นี่ยาย
<laughs>
บอก
ปล่อยมันเหลืองเลยเนี่ย
จะได้เล่นยายเหลืองเบิดเลย
เสียดายมันเหลืองหมดละ
เก็บเก็บ
ใส่
หามันเอามันซ่อนๆกันอยู่
เออไม่ไม่ต้องใช้ข้างก็ได้เนาะนี่
ผักสลัดก็เก็บเอาด้วยถ้าอยากกินผักสลัดน่ะ
ไม่ต้องใช้ค้างก็ได้บ่ยาย
สลัดเก็บเอาเด้อ
จ้า
อืม
โอ้ยปตมาได้เว้ยเจ๊เก็บผักให้
ผักสลัดน่ะเก็บเอา สวนบ้านหนองกรุงบ่ไปจักเทื่อบักนาวจักไปจังได๋บักม่วง
<laughs>
มามาแต่สวนบ้านนี่ ในหมองอยู่ดีกว่าทางพุ่นบ่
บรรยากาศเขาว่าทางนี้มันเย็น
นี่นี่มาทางนี้นี่
ดีกว่าบัดนี้ยาย
มันบ่มีลมแหม
จ้า
นี่ทางนี้ทางนี้ไหม หันสองหน่วยนะ นี่หันนี่หัน เปิดเปิดต้องเปิดเออท่านนั้น เออ เพิ่นปลูกแบบไร้สารเห็นบ่บ่บ่ฉีดยาสิหยังไง ก็สิมีแนวกินจักน้อยแมงกินจักน้อย งอ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
อืม นี่นี่นี่โอ้ ปุ่นนี่
ไม่ได้เอาเงินให้เราบ่
ให้ก็ได้ นั่นล่ะนมไงเห็นบ่อยู่ข้างมือน่ะ
รอหดน้ำ
เออ สวยๆมักแตงเป็น ป่าพลาเก็บมักแตง จากสวนใหญ่ ซอน ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของฝาก